ต้นทุนของที่เราให้เมื่อก่อนเราขุนอาหารเราอะไรด้วย มันจะจะแพงกว่าเป็นเท่าเลยครับ
อืม
แต่มากิน TMR คือหนึ่งเลย ด้านการจัดการครับ เราจะจัดการได้เร็วขึ้น แล้วเราจะใช้คนงานน้อยลงครับ ในสูตรอาหารที่มาของผมเลยของฟาร์มผมเลยนะครับ มันก็มีอยู่แค่ไม่กี่อย่าง
ครับ
มันจะมีข้าวโพดบด อ่ามี แต่ต้นทุนของ TMR ที่ผมทำอยู่ก็ตกประมาณสองบาทกว่า อ่า เราแบ่งมาให้แกะกินก็ประมาณแค่ห้าสิบโลตกประมาณร้อยกว่าบาท ประมาณไม่เกินร้อยห้าสิบครับเลี้ยงแกะได้ประมาณเกือบสามสิบสี่สิบตัว
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีรับเข้าสู่ชุมชนคนเลี้ยงแกะนะครับ อย่าเพิ่งกดไลค์ผมอย่าเพิ่งกด subscribe ผม จนกว่าชมเนื้อหาในคลิปนี้จบ แล้วถ้าเห็นว่าเนื้อหาในคลิปนี้ประโยชน์ค่อยกดก็ยังทันนะครับ หลายท่านที่เลี้ยงแกะ เลี้ยงแพะเองเจอปัญหาในเรื่องของต้นทุนอาหาร หลายท่านต้องเจอในเรื่องของแรงงาน นะครับ ฟาร์มนี้เป็นฟาร์มที่ ผ่านปัญหาอุปสรรคเหล่านั้นมาจนตกผลึกว่า ควรเป็น TMR บวกกับแปลงหญ้า ซึ่ง ทดลองมาในระยะหนึ่งแล้วได้ผลเป็นที่น่าพอใจ เดี๋ยวรายละเอียดจะเป็นยังไง เราไปติดตามรับชมกันในคลิปเลยนะครับ
อ่าสวัสดีครับ ผมชื่อเติร์กดีมากฟาร์มนะครับ อยู่มวกเหล็กสระบุรีครับ
ครับ ผมเห็นแกะที่ฟาร์มพี่เติร์กเนี่ย ใช้ TMR หมดเลยเนาะ
อ่าใช่ครับ
ครับ ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่า เริ่มทำ TMR ได้ยังไงครับ
อ่าผมเลี้ยงวัวนมอยู่แล้วครับ ก็เลยเอาอาหารจากวัวขุนนะครับ หรือวัวสาวรุ่นเนี้ยครับ มาแบ่งให้ให้แกะกินครับ
ครับ
เราก็จะผสมอาหารทีเดียวเลยครับ
อืม
ให้วัว ก็แบ่งมาให้แกะกินนิดหน่อยครับอ่าและที่เหลือเราก็ปล่อยเขากินหญ้าตามแปลงเอาครับ
ครับ อืม
อ่า เพราะ TMR เราใส่พวกแร่ธาตุใส่อะไรเข้าไปด้วยครับเขาจะได้กินไม่ไม่ขาดครับ
ครับ
อ่า เราก็แค่แบ่งจากวัวมาให้ให้แกะเฉยๆครับ
ก็คือแบ่งจากวัวไปให้แกะ
อ่า ครับ
ครับ
แต่ต้นทุนของ TMR ที่ผมทำอยู่ก็ตกประมาณสองบาทกว่าครับ อ่า เราแบ่งมาให้แกะกินก็ประมาณแค่ห้าสิบกว่าโลตกประมาณร้อยกว่าบาท ประมาณไม่เกินร้อยห้าสิบครับ
แกะกี่ตัวนะครับที่ว่า
แต่เลี้ยงแกะได้ประมาณเกือบสามสิบสี่สิบตัวครับอ่า
อืม
เลี้ยงได้สบายสบาย
ก็ประมาณ
ครับ
เฉลี่ยก็ประมาณตัวละโลกว่า
ใช่ใช่
ทีมาโลกว่าบวกกับปล่อยแปลงหญ้าด้วย
ใช่ครับ
เอาอยู่นะครับ
อยู่ครับ ก็เรากินหญ้าเก้าสิบอะครับ กินทีมาประมาณสิบเปอร์เซ็นต์เองครับ
ครับ
อ่า เราไม่ได้ ต้นทุนเราไม่ได้สูงครับ
อืม ถือว่าเป็นการจัดการฟาร์มให้ดีนะครับ
อ่า ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้ในส่วนของวัวนมกี่ตัวนะครับที่ฟาร์มพี่
วัวนมผมถ้ารวมวัวรีดด้วยก็ร้อยกว่าตัวครับร้อยร้อยร้อยห้าสิบตัวอย่างเงี้ยครับ
ร้อยกว่าตัว ครับ ประโยชน์ระหว่างที่เรากิน TMR แบบนี้กับเมื่อก่อนนี้ที่เราทั้งให้อาหารหยาบครั้งหนึ่งให้ อาหารข้นครั้งหนึ่งเนี้ยมันแตกต่างกันยังไงครับ
อันนี้แตกต่างที่เห็นได้ชัดเจนเลยคือด้านต้นทุนครับ
ครับ
ต้นทุนของที่เราให้เมื่อก่อนเราขุนอาหารเราอะไรด้วย มันจะจะแพงกว่าเป็นเท่าเลยครับ
อืม
แต่มากิน ที เอ็ม อาร์ คือหนึ่งเลย ด้านการจัดการครับ เราจะจัดการได้เร็วขึ้น แล้วเราจะใช้คนงานน้อยลงครับ
ครับ
แต่เราก็ต้องมีค่าน้ำมันรถ
อืม
อ่าค่าเสื่อมสภาพรถเนี่ยครับ เราต้องมานั่งคำนวณด้วยครับว่ามันคุ้มไหมอ่าแต่ของผมอ่ะคือหลักๆ เราต้องผสมให้วัวอยู่แล้ว
ครับ
อ่าเราก็แค่แบ่งมาให้แกะ ตรงนี้ก็จะคุ้ม แล้วต้นทุนในการทำ ที เอ็ม อาร์ ผมมันมันถูก เพราะในสูตรอาหารที่มาของผมเลยของฟาร์มผมเลยนะครับ มันก็มีอยู่แค่ไม่กี่อย่าง
ครับ
มันจะมีข้าวโพดบดอ่ามีหญ้าด้วยครับ
ครับ
แล้วก็มีฟางหลักๆ แล้วก็มีกากเบียร์
อืม
อ่าแล้วก็จะมีพวกอ่าแหล่งพลังงานก็คือมันเส้นนิดๆหน่อยๆเองครับ
ครับ
อ่าแล้วเราจะใส่อยู่ประมาณแค่นี้ครับ
ไม่มีอาหารข้น
ต้น ไม่มีเลยครับ ที่นี่ใช้ที
อืม
เอ็ม อาร์ หมด
อัตราส่วนนี้เราพอจะบอกได้ไหมครับว่าใช้อะไรมากกว่าน้อยกว่ายังไง
อัตราส่วนมันผมผสมเป็นของวัวครับ มันมันก็เราจะบอกได้แค่ว่า
อ่าครับ
ฟางมันประมาณเจ็ดก้อนอย่างเงี้ยครับอ่า
อ่า
แล้วก็มีหญ้าประมาณแปดสิบโล
ครับยาเนเปียเนาะ
อ่า แล้วก็ข้าวโพดอีกประมาณแปดสิบครับ
ครับ ครับ
แล้วก็กากเบียร์อยู่ประมาณร้อยหกสิบโลครับ
อืม
แล้วก็มีมันเส้นอยู่ประมาณยี่สิบโล
ครับ
อ่า ก็จะมีอยู่แค่นี้ครับ
ในในเบ้าหนึ่งประมาณกิโลนะครับที่พี่ใช้
เบ้าหนึ่งประมาณ
ผสมมาได้เท่าไหร่
อันนี้ผม
ตันหนึ่งตันตันครึ่งไหมครับเห็น
ไม่ไม่แน่ใจครับ อ่า ประมาณนั้นครับประมาณตันหนึ่ง
ประมาณตันครึ่งเนาะแต่ก็ไม่เต็มเบ้า
ใช่ครับ
ครับ
แต่อันนี้คือผมเลี้ยงวัวนมนะครับ
อ่าครับ
อ่า อันนี้คือเราแบ่งให้วัวนมเขาตีเป็นวัวรุ่นก็ประมาณสักเจ็ดสิบตัว
ครับ
อ่า แล้วที่เหลือเราก็เอาแบ่งมาให้แกะด้วยเงี้ยครับ
อืม
อ่า
ครับเราใช้สูตรนี้ในการเลี้ยงวัวรุ่นแล้วก็แบ่งมาให้แกะ
ใช่ครับ
เฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณสองบาทกว่าๆ
ใช่ครับ
ครับเป็นในส่วนของเครื่องจักรเนี่ยสำหรับ ที เอ็ม อาร์ เต็มระบบอย่างที่เรียกว่าของพี่ก็เต็มระบบเหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่
ค่าเครื่องจักรทั้งค่ารถไถตัดหญ้าค่าเบ้าค่ารถไถอะไรพวกนี้ประมาณคร่าวๆได้ไหมครับว่าเราต้องลงทุนเท่าไหร่
ถ้าคร่าวๆเลย
ถ้าใครที่อยากทำ
ถ้าจะเต็มระบบแบบผมนี่ มันก็จะค่อนข้างสูงหน่อยครับ ที เอ็ม อาร์ ก็เป็นแสนแล้วครับ
ครับ
ผมของผมนี่ตัวก็แสนเจ็ดแล้วครับ
อืม
แล้วก็รถไถคันหนึ่งครับ
ไถคันหนึ่งเนาะ
อ่าใช่ แต่ถ้ารวมรถตัดหญ้ารถอะไรด้วยก็จะค่อนข้างเอาเรื่องเหมือนกันครับ
เอาเรื่องอยู่
ใช่ครับ
ก็หลักล้านแล้วเนาะกว่าจะเต็มระบบขนาดนี้ครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ แต่ของผมคือมันทำให้วัวเป็นหลัก
<laughs> มันทำให้วัว
ใช่อันนี้เป็นอีกทางเรื่องหนึ่งอ่ามาเลี้ยงแกะเฉยๆครับ
คือ ครับ ก็ต้องต้องต้องย้ำคุณผู้ชมด้วยว่าของพี่เติร์กเนี่ยเขาทำให้วัวเป็นหลัก
อ่าครับ
เขาถึงแบบต้องลงทุนขนาดนี้เนาะ
ใช่ใช่
ครับ ถ้าให้แกะก็คงไม่ต้อง
ใช่
ไม่ต้องทำถึงขนาดนี้
แกะเราเลี้ยงแบบง่ายๆก็ได้ครับเลี้ยงแบบอ่าตามที่เราพอไหวครับ
ครับ ครับ
อ่าเราไหวขนาดไหนเราก็ทำประมาณนั้นครับ
อืม
เราหาวิธีลดต้นทุนปลูกแปลงหญ้าอะไรให้ให้ให้ก็ได้ครับเพียงพอแล้วครับแกะเขากินหญ้าก็อ้วนครับแกะนี่หญ้าแลกเนื้อของแท้เลยครับ
ครับ ครับ นอกจากเรื่องของประโยชน์ในเรื่องของการจัดการ แล้วก็ความประหยัดของอาหารเนาะ
ครับผม
เรื่องสุขภาพแตกต่างกันไหมครับพี่
สุขภาพแตกต่างกันเห็นได้ชัดครับเพราะอย่างเงี้ยเขาได้กินได้กินได้เต็มที่กินได้หลากหลายครับอ่าก็คือการเจ็บการป่วยของเขาก็จะน้อยมากแทบจะไม่มีเลยครับอย่างน้อยๆก็แค่ป่วยเป็นไข้เป็นอะไรหน่อยฉีดเราฉีดยาเข็มเดียวก็หายแล้วครับอ่าพวกแกะนี่จะไม่ค่อยมีปัญหา
อืม อืม ครับ
เรื่องท้องอืดเรื่องอะไรเงี้ยก็จะไม่ค่อยมีเรื่องเป็นพยาธิเงี้ยแทบจะไม่มีเลย
ครับ
อ่า
พี่เติร์กมองว่ามันจำเป็นต้องเป็น TMR ไหมครับ
มันจำเป็นไหมไม่จำเป็นครับสำหรับผม
ไม่จำเป็นนะครับ
TMR ก็คืออันนั้นเราเลี้ยงวัวนมครับจำนวนมันเยอะแต่ถ้าเราเลี้ยงแกะสิบตัวยี่สิบตัวเราตัดหญ้าให้เขาก็เพียงพอแล้วครับ
อืม ครับ ก็เพียงพอ
ใช่เราเสริมแร่ธาตุตัดหญ้าให้เขา
อืม
ก็ก็พอแล้วครับ
เพราะว่าอย่างของพีเตอร์เองก็เป็นแกะเลือดร้อยเลี้ยงขายสายพันธุ์เนาะ
ใช่
ถ้าเป็นแกะขุนแพะขุนก็ว่ากันไป
ใช่
อีกอย่างหนึ่ง
ใช่ของเราก็กินหญ้าเป็นหลักครับ
ครับ ก็กินยาไปหลังเหมือนกัน
กินเหมือนไร่ทุ่งเนี่ยแหละครับ
<laughs>
แต่คือพันธุกรรมเขาอ้วนเขาใหญ่เองครับอ่าเพราะผมก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษเลย
อืม ครับ
ง่ายๆเลยเผลอๆจะง่ายง่ายง่ายกว่าชาวบ้านอีก
<laughs>
ปล่อยหญ้าแล้วเขาเขาก็ร้อนเขาก็ขึ้นขึ้นคอกขึ้นอะไรเขาปกตินะครับ
ครับ ในส่วนของแปลงยาปล่อยกี่โมงนะครับ
เราปล่อยตั้งแต่เช้าเลยครับประมาณแปดเก้าโมงเราก็ปล่อยเลย
ก็ปล่อยไปเลย
ใช่
อืม
เขาก็อยู่อย่างเงี้ยครับ
ครับ
พอร้อนเขาก็ขึ้นขึ้นคอกขึ้นอะไรของเขาเองครับ
ขึ้นเอง แล้ว TMR นี่ให้เวลาไหนครับ
ที่มาผมก็จะให้หลังจากผสมให้วัวเสร็จก็ช่วงเช้ามื้อเช้าก็จะประมาณแปดโมงครับ
ครับ
แล้วช่วงเย็นก็จะประมาณหกโมงเย็นครับอ่า
ช่วงเย็นก็หกโมงเย็น
ใช่พอเราไปให้ปุ๊บเขาก็จะวิ่งขึ้นคอกมาเราก็ปิดคอกให้เขาเลยพอดีครับ
อืม ครับ
อ่าก็คือขึ้นมากินตอนเย็นอีกทีหนึ่งนิดหน่อยอย่างเงี้ยครับ
ครับ
อ่าก็ไม่มีปัญหาแล้วครับเลี้ยงแกะก็คือง่ายๆเลยครับ
อืม ครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ
ครับ
TMR เอ่อหญ้าเป็นหลักแล้วก็มีเสริม TMR บ้าง
ใช่ใช่
ครับ ประมาณอัตราส่วนประมาณสัก เก้าสิบ หญ้าเก้าสิบ
อ่า อ่าใช่ ทีมาสิบเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้ใช่ครับ
ที่มาสิบเปอร์เซ็นต์ จากเมื่อก่อนต้องแขวนหญ้าแพงโกล่าแห้งแล้วก็
ใช่ครับ
ไม่ต้องแล้วนะครับตอนนี้
ไม่ต้องแล้วครับใช่
ครับจำได้ว่าตอนที่มามี แพงโกล่า
อ่าใช่
แขวนด้วย
ใช่แล้วกินทั้งอาหารข้นทั้งหญ้าแพงโกล่าต้นทุนสูงครับ
ครับ ครับ
อ่านี้เราเลี้ยงแบบเออเราประคองแต่เราก็อ้วนเหมือนกันครับ
อืม
อ่าคือเราเลี้ยงกันคนละสไตล์เลยเลี้ยงแบบใหม่นี้ผมว่ามันโอเคครับ
ครับ
แต่เราหลักๆเลยเรากินหญ้านี่แหละครับ
กินหญ้านะครับเนาะ
อ่าเรามีหญ้านี่แหละเราก็กินหญ้านี่แหละครับ
ครับ เพราะว่า TMR มันเป็นของวัวนมเราเอามาเสริมเอาแต่มันก็ได้ผลดีกว่าอาหารข้น
ใช่ครับ ใช่ถ้าหญ้าเราเพียงพออ่ะ TMR ก็ไม่จำเป็นครับ
ครับ
อ่าหญ้าคือทีเดียวก็ตอบโจทย์แล้วครับอ่า
หญ้าของพีเตอร์เองก็เป็นแปลงหญ้าที่สูบน้ำขี้วัว
ใช่ครับ
มาจากไอ้นี้
ใช่
คุณค่าทางอาหารมันก็จะสูงกว่า
ใช่
หญ้าธรรมชาติหน่อย
แล้วก็หญ้างามด้วยครับเราใช้ปุ๋ยจากอ่าน้ำขี้วัว
หญ้างาม ครับ
เราดูดมาเราใช้ทุกอย่างครับของของวัวนม เราจัดการแบบเป็นระบบเลยครับ
อืม ครับ
น้ำเสียของเสียจากวัวนมก็คือดูดเอามาลดแปลงหญ้าเลยครับ
อืม
ให้แกะกินตลอดได้ทั้งปีครับไม่มี ไม่มีแล้งเลยครับ
ครับ
อ่าเราทำได้ทั้งปีครับมีกินทั้งปี
อืม ครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของสำหรับใครที่แบบเลี้ยงวัวนมอยู่แล้วเนาะ
อ่าใช่
ซึ่งหลายฟาร์มทำนะที่ผมไปเจอมาครับ
อ่าใช่ใช่ครับ
ครับเลี้ยงวัวนมอยู่แล้ว
ครับ
เอาอาหารเหลือหรือว่าเอาเศษอะไรมาให้แกะ
อ่าใช่
เป็นพันโลง
ใช่ครับ
ครับ แล้วปันผลก็คือเป็นแกะไป
ใช่ใช่ครับ
ครับ
พอแกะมันก็เราก็ขายขี้ขายอะไรเขาได้อยู่ครับอ่าเราไม่ขายขี้เราก็เอาไปใส่ปุ๋ยในไร่อะไรได้หมดครับ
ครับ อืม
อ่ามันก็ตอบแทนเราด้วยขี้นี่แหละครับ
<laughs>
ผลประโยชน์เราเราก็ได้ครับ
ครับ
อ่า
คุยกันมาถึงตรงนี้แล้วในเรื่องของ อาหาร กับการจัดการของแกะเนี่ยพี่เติร์กอยากฝากอะไรกับคนที่แบบเป็นมือใหม่ไหมครับ
อ๋อถ้ามือใหม่เนี่ยแหละครับเราแนะนำเลยถ้าเรามีแปลงหญ้าอ่าหรือเราสามารถตัดหญ้ามาให้เขากินได้เนี่ย มันก็สามารถเลี้ยงได้ครับ
ครับ
อ่าต้นทุนมันคือหญ้าจริงๆครับแกะเราไม่ต้องพึ่งอาหารข้นเลย
อืม
อ่าเราเลี้ยงแบบอ่าเราไหวอย่างเงี้ยครับ
ครับ
อ่าเราก็เลี้ยงตามที่เรามีกำลังนะครับ
ครับ
เราไม่ต้องไปพึ่งอาหารข้นไม่ต้องพึ่งอะไรที่ต้นทุนสูงๆอะครับ
ครับ
กินหญ้ากินกระถินกินอะไรเนี่ยแหละครับแบบแบบบ้านๆนะครับก็ได้ครับ
อืม ครับผม
เพราะแกะเนี่ยมันมันจะอ้วนกว่าแพะแน่นอนครับแพะถ้าไม่กินอาหารยังไงก็ยุบครับ
ครับ
แกะนี่เรามีหญ้าเพียงพอนี่ผมว่าเขาอ้วนธรรมชาติไม่ยุบแน่นอนครับ
ก็ถือว่าตอบโจทย์ในเรื่องของอาหารกับการจัดการ
ใช่ครับ
ในแบบของพี่เติร์กเอง
อ่าใช่ครับ
ครับ มีอะไรจะฝากกับคุณผู้ชมอีกไหมครับ
ก็ถ้าสนใจก็เนี่ยครับเข้ามาเยี่ยมชมที่ฟาร์มได้ครับ อ่า
ครับ
เบอร์ติดต่อ ศูนย์เก้าแปด ครับ สามเก้าแปด ห้าศูนย์ห้าแปด ครับ ฟาร์มตั้งอยู่มวกเหล็กสระบุรีครับ อ่า สนใจก็เข้ามาเยี่ยมชมได้ครับ
คุณผู้ชมคิดว่าเนื้อหาในคลิปนี้มีประโยชน์ไหมครับ ถ้าคิดว่ามีฝากกดไลค์และกด Subscribe ให้เราด้วย และถ้ายังมีเรื่องสงสัยเกี่ยวกับการเลี้ยงแกะ ฝากคำถามไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ส่วนคลิปนี้ชุมชนคนเลี้ยงแกะสวัสดีครับ